อ๋อเราใส่เครื่องแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอาใส่เคยค่ะอ่าหน้าแม่ครัว โอ้ นี่เราจะมาลักสูตรนะคะ น้ำยาแกงโพรงแห่งอำเภอห้วยมด ตำบลห้วยมด
มันกินง่ายๆนี่แป๊บเดียว
อ๋อปรับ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 ขูดใส่เสร็จแล้วนะ
ว่าพวกเราอะไม่ใช่เอาสมบัติเพื่อนมาโม้เทียมีกันทุกคนนี่
แต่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 
ถ้ามาลำบากก็ไม่เป็นไร
แต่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 อันนี้นะคะเราขุดปลานะคะปลาแดง
ปลาอะไรก็ได้ปลาสากก็ได้
เอาว้าวว้าวว้าวแต่ปลาแดงเนื้อมันหวานนะนะ
ปลาสากก็เนื้อหวานกันไอ้ปลาหมีตามอมกัน
อ๋อ อ๋อ
มันเนื้อเยอะไง
อือฮึ
ไม่ได้จำเป็นเนื้อปลาแดงปลาทูก็ได้ปลาทูนึ่งก็ได้ดูดูข้างบนดูข้างบนที่กั้นอยู่หมดเป็นแสนนู่นไปดูข้างบนนู่นเหมือนโรงแรม
โอ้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 
เดินไม่ถูกนะเลียว
เลย ข้างบนเหมือนโรงแรมเลยไปดูอ่ะ
อายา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 เอาเดี๋ยววันหลังมานอนวะ
นี่พวกมึงมานี่นอนได้ทั้งนั้นเลย ที่มาเนี่ย
เออช่วยนอนทีได้ไหมอ่ะ
ไปดูอ่ะข้างบนเหมือนโรงแรมเลย
มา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 และนี่ก็คือต้มโพรงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ของเพื่อนไม่ได้
คือมันท่ามมันต้องเส้นมันมันติดเดียวกว่าเจ้าว่าเสื้อเปียกได้แบบนี้ลุงได้มันติดค่ายเพราะมันมันบอกว่าเสื้อเปียกมันทำให้มันตะปักเติบเลยเขาฉีดน้ำทุกมันซึ่งไงมีตามน้องเสื้อเปียกกว่าพ่อถ้าเสื้อเปียกบางทีมันชื้นใช่ไหม
ไม่เปรี้ยนะมันล่ะ
พอชื้นซึ่งมันหนังในรถกระบะมันแย่เย็นเลย
เออไปเปรี้ยนะมัน
ถึงใต้หมดเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไปไปใต้รูปแม่เจ้ามันรองมันเลยว่า
ใต้
ว่าเพื่อนเขาเล่นสามวัน
ใต้ที่ด้านกันตาลินยังไงใต้ที่ด้านท้องกี่เดือนแล้วอาการ
โอเคอวยพรให้เด็กแกรีวิวนะ
สามเดือนเหรอ
อวยพรโอเค
เออปลาร้าได้พอเอง ขายของให้รวยๆให้สุขภาพดีให้อยู่เย็นเป็นสุขหน้าตลอดปีใหม่นี้นะ เออ
นี่นะคะโซเชียลสมัยใหม่นะคะ อันนี้ come from มาจากไหนคะสมอยอ่านี่จากไหนคะห้วยมดโอ้ยได้เห็นหน้ากัน
เออเห็นหน้า
เราขอบคุณโซเชียลนะคะ
ไหนเห็นไม้เรา
เอ อ
ไหนเห็นหน้าเดี๋ยวนี้เก่งอ่ะ
อ๋อโซโอโออ่ะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บอ่ะอ่ะจุ๊บจุ๊บเอ้ยยิ้ม ตายแล้วโอ้ยนาย
การมันไม่เข้า
เออ
การอยู่ช่วยกันต้องมันดำกันการอยู่ช่วยกัน
โอ้ยการมึงแพ้ยาย ยายน้ำตายังไม่เล็ดเลย ร้องซะแล้ว ตายแล้วเมือกแล้ว
วันวันได้มานะ
เดือนหน้านะ
ข้าว ข้าวเจกูเดียวใจปุ๊บเดียวไปแล้ว
โอ้เดือใจพูดเอาหนูเช็ดขี้มูก โอ้ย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 
ก็
ทำไรแล้วโมโจทำไรกันแล้วมาดังดี
อ่าจับนั่นนั่นนั่นหวงหวงอ่ะนะหวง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 
มาเล่นเล่นไม่รู้จักไปก้าวไม่ก้าวเออมันไม่ก้าว
เอา
ดูแล้ว
ใครใครจะอาบก็อาบเว้ยคนแรกไม่อาบเว้ย
บริการบริการเอ้ยไม่ต้องอาบน้ำก่อน
มันมาเลย เลี้ยงมันหมาเลยแหละอ่าน
เฮ้ยรู้จักไม่ต้อง
กี่ปีแล้วอะนี้ด้วยตามเหมือนกินข้าวบดมั่งแต่นั้นมาเรียกไม่ได้ไรกี่ปีแล้วเว้ย
ไม่ได้ลงโม่นะเป็นนะไม่ได้ลงนั่ง
นั่งน้ำเต้านี่
พ่อเขาอะไร
เขาไม่สำร้อยน้อย
เจ้าอยู่เย็นเป็นที่ไปสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่ากายอยู่กับหลานนานๆไหมนะ
อันนี้เร็ว
เจ็บไม่คายสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่คายก็ดีเลยราคาเหลือ
มีงานมีงาน
เอาลูกบ้านเอามาเร็ว
ทำไมหน้าจอฉันดำ
เอาอย่าทำบนอย่ารถนี่ใจนี่ไปไปไปเออไปตาแฟนไม่เต้าก่อนตาไปตามาเออไปตาไปตาไอ้ถูกวันนั้นไม่ผือวันนี้ไปตาก็ป้อนไม่เต้ามั่งวันนี้ไป นี่วันปีไม่เตยเลยให้อยู่ทุกวันกันทุกวันเนี่ยให้ลูกหลานทุกห้วยทุกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกคนใครมีโชคมีลาภใกล้ตู้กันโดยเอง
มันแหละ
แต่ใครมีนะไม่ทำมากี่ใครไม่มีก็มันไม่ตู้แล้วเลยใครมีนู่นเลยต่อตู้กัน
ให้ร่ำรวยกัน
ใครจำได้
เกไม่ปุ๊บตี
โอ้ยร่างรักร่างรักไม่ไม่ปล่อยสู้ๆกันไปแต่เป็นลูก
เจ็บพันเจ็บพันใจคนคนไง
เออเดี๋ยวแกได้จ้า
เอาไว้เอาฟังแกคนสุดคนน่ะมันคนดูแกเลยว่ะได้ซึกขวาจูบตี
มึงจะรักเราตอนเล็กๆเองไม่ใช่ทุกคนแม่เจ้าเหมือนกัน
เอาไว้ตัวเบอร์ตัวนายพ่นเมผมตู้ใจขาได้ตู้เบอร์
ใครมีทุกข์มีโชคมีลาภไปทุกห้อยทุกเบอร์เลยจะมียังไงจะมีกับเรา
ตู้ปีตู้ตู้ตุกตียก็ไม่ตู้ไม่ซื้อตีแกโรคไม่ซื้ออันมาบอกคุ้มอย่างนี้วันนี้แต่ข้าพี่ก็บอก
เอาไปเหรียญมาพี่ถือให้
เอาโยไปลงไป มาแล้วอาบน้ำไม่เชื่ออาบน้ำไม่เต้าก็
นี่กูขั้นแล้วคืนว่าเดียวขั้นว่าข้ามคลองที่เขาวันเขาขา
มีเรื่องง่ายอ่ะ
เบรกเขาเบรกเบรกเดินทางข้ามคลอง
อืมอืม
เรือนายหรือเย่ไปเลย
อืม
ไอ้นี่นะ
เขามิดหมดเลย
อ่ะก้อนตรงนั้นมากับพี่เนาะ
ลอยเข้าขาข้ามเลยเนี่ยเบรกข้ามเรียบร้อยเข้าตัว
เอาเร็วเร็วอย่าไปเท้ารอนานแม่เท้าเย็นแล้วดิ
เอาไม่ปูวะแม่เว้ย
ลงตัวอาบเสร็จยังมาอาบไปยาเลย
เอาลอยเรียกพ่อว่ากับเติ้ลวะไอ้กูตัวจักจำคุณใหญ่เลยแล้วกู
เอาให้พรเร็วเร็ว
ไอ้ได้เมียหมากมานะมึงนะไอ้ได้เมียโอ้ยโล่ง
โอ้ยโอ้ยวะ
เอาไอ้ตัวเบอร์ไว้เมียหมากมา
ไอ้ขาไข่ลำด้วยแต่ตัวเบอร์
ใกล้ตาก็ทำธุรกิจ
เมียบ้าก็เดี๋ยวจนตายห้องถึงมาทำ
พี่หมูบอกอะไรว่าพลาดทีเดียวอ่ะ
แล้วถ้ามีโชคมีลาภใกล้ทุกห้วยทุกเบอร์
เดี๋ยวปีหน้า สองหลึงสองหลึงสองหลึง
ทูนหมดเลยบางทีหมายว่าไม่เจอ
มายกในเปินบ้านยิบไปจ่ายก่อนลูกหลานใจไม่เป็น
ยก แต่ยกกลางกลางอันนี้ก็ทูนเลย
โน่นางงามสงกรารกินน้ำด้วยอ่ะ
ไอ้ตัวเทกลับพระเจ้าลุงบอกมา เลยตักแล้วเออ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เออขอขอหนึ่งงวดเลยลูกเอาให้แม่งวดหนึ่งใช่ไหมลูก